อ๋อเริ่ม วันนี้พี่ OHMAN เบคอนแล้วก็มินเนี่ยนเรามาเป็นคาวบอยแบบว่า very good ไปเลยวันนี้เราจะมาพยศด้วยวัวกระทิงที่แบบว่าอึ้งทึ่งเสียวที่สุดถ้าน้องๆอยากจะรู้ว่าพี่ OHMAN จะเป็นยังไงในการเชิดวัวกระทิงนะพร้อมแล้วก็5 4 3 2 let's go เอาฉันออกมาจากอากาศเดี๋ยวนี้ กราบสวัสดีและต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F12 กันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับพี่ OHMAN
เบคอน
มิน มันเนียนมันเนียนมันเนียนตะปะตุกิจิจะโปละปะตะกะตะกะตะ เบโลเบโลเบโล
โอ้โห ตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่แบบว่าเราต้องออกกำลังกายเพื่อไปพยศกับวัวกระทิงนะ เดี๋ยวพี่ OHMAN ขอ test ให้น้องดูก่อนนะ นี่พวกนายบอกไว้เลยว่าพลังฉันอ่ะดูเดี๋ยวฉันจะขี่ให้ดูนะจึ๊บโอ้นี่5 4 3 2เริ่ม โอ้เอาละพี่ OHMAN ขี่วัวกระทิงเย้ชนะแบบว่าไม่มีอะไรเลย
โอแมนปาโก
อะ
ว้าวโอแมน
โอ้โห อะ
โอ
โอ้โหเดี๋ยวนะ อันนี้มันลาวาเบฮิมอสก็คือแบบว่าเป็นปีศาจที่แบบว่าน่ากลัวที่สุดใน3โลกเลย แต่ว่าเดี๋ยว้
โอ
ก่อนอื่นเลยฉันขอไปขี่วัวกระทิงตัวอื่นก่อนในเอาตัวนี้แล้วกันนะโอ้โหเดี๋ยวอันนี้คือแม่งวนนมชัดๆเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บร้องก่อนนะฮะนี่ แบบปิวออกมาเลยเพื่อน
โอแมนปาโกชิตาโปโอ้ชนะแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนายจะแข่งกับตัวนี้นายแข่งให้ฉันดูหน่อยเดี๋ยวฉันจะทำภาพตัดไปในตอนที่นายแข่งให้ดูเลยอะเดี๋ยว
โอเค let's go เปลี่ยนปืน
โอเคไปแล้ว
ไอ้เจ้าตาเดียวสู้ๆนะ
ปาโกชิตาโป 3 3 1 let's go
เว้ย
ปาโกชิโตล่ะ
โอ้โหดูเดือดโอ้โหเมื่อกี้น้องๆเห็นกันหรือเปล่าอ่ะโอ้โหภาพที่เจ้ามินเนี่ยนแข่งกับเจ้างัวตัวนี้แต่ดูดิไลโน่ก็สู้มินเนี่ยนไม่ได้เอาเบคอนสู้ตัวนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย600,000เนี่ย
โอ้แมน
พลัง600,000น้ำมันจิ๊บใจเกินไปฉันจะแข่งกับตัวนี้เลยล่ะ OHMAN
โอ้โหเดี๋ยวเบคอนฉันไม่มีภาพจับจอนะ
โอ้แมวเบคอนปาโก
เอาอย่างนี้ให้เจ้าตาเดียวแข่งให้ดูดีกว่า
ได้เลยตาเดียวครับไปแข่งให้ดูหน่อยแล้วเย่เย่
เอาละน้องเดี๋ยวพี่
ปาโก
OHMAN จะตัดภาพไปที่เจ้าตาเดียวแข่งนะน้องๆอ่ะไป let's go เอาไปแล้ว
ปาโกชิตาโปนะประตูที่กระตาบาลาโอ้แม่ปาโก โอ้แม่ ดูพี่เลย
ตอนนี้นายน่าจะแข่งกับตัว600,000ไหวไหมเจ้ามินเนี่ยน
ปาโกต้องลองดู
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวเชื่อฉันว่ามันไม่ไหว
เดี๋ยวเบคอนเข้าไปแข่งและปามินเนี่ยนเข้าไปแข่งกับตัวโอ้โหเดี๋ยวมินเนี่ยนลองแต่งแข่งกับตัวอิทริกนี่ดีกว่านะไป
เบคอนปาโกจี
let's go ไปแล้ว
โต เจ้า
ปึ๊บ ปาภาพตัดไป
3 2 1เลซ่า
มินเนี่ยสู้สู้ ฉันเห็นนายกระเด็นด้ว
สู้ไม่ไหว OHMAN
อ๋อโอเคยังสู้ไม่ไหวงั้นแหละนายก็ต้องปั๊มไปก่อนแต่ว่าเบคอนมาเล่นไม่รู้กี่ชาตินั่นน่ะดูพลังเขาดิ <laughs> ตอนนี้พี่ OHMAN กำลังโชคดีอยู่58นาทีแล้วน้องๆโอ้โหเป็นไงล่ะพวกนาย
โอ้ยฉันได้ไปจนเก่าหมดแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
ปาตะโกชิโตลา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 โกชิโต
<laughs>
เล็กนะจะสู้
โอ้เดี๋ยวโอ้โหตอนนี้มินเนี่ยนกำลังเข้าไปแข่งอยู่น้องๆแข่งออกมาเป็นไงบ้าง
ตะโกและโตชิกาโต เปียเปีย
โอ้โหเป็นไงเห็นภาพกันไหมน้องๆโหสุดยอดไปเลยมินเนี่ยน
เป็นไง OHMAN นายไม่ได้จะพลังเท่าฉันเนี่ย
ก่อนที่จะพลังเท่านายอย่างนั้นเหรอฉันน่าจะต้องกด rebirth ก่อนอ่ะ ฉันจะต้องกด rebirth เหรอปึ๊บ part มีอะไรบ้างนะ โอ้
ปาลาโต
เดี๋ยวน้องๆมันมีพลังกล้ามคูณ2ด้วย <laughs> น้องๆว่าพี่ OHMAN ควรกดซื้อไหมแต่ถ้าน้องๆไม่ตอบก็พี่ OHMAN คงจะกดซื้อเลยโป้ง169 Robux นี่ นี่น่าจะขึ้นมาแล้วนี่ เดี๋ยวนะพลังคูณ2มันได้แค่26นาทีเหรอเดี๋ยว129 Robux ได้น้อยจังล่ะ <laughs> โอเคนี่แล้วก็พี่ OHMAN ก็ต้องชนะตอนนี้พลังพี่ OHMAN ได้ 33,000 แล้วปึ๊บเราต้องไปชนะเจ้านี่ดีกว่านี่แม่งัวนี่มา โอ้มีเพลงด้วยไป let's go ว้ายเย้ นี่เป็นไงชนะแบบว่าใสๆเลยโหเจ้าตาเดียว
ไอ้ตัวนี้มันอ่อนเกิน
โอแมนละเกีย OHMAN บรีบรีปิโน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 
ไหน ไลโน่เหรอ
นี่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  ปาราโกปาราโกลุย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 
ได้เลยนี่ไลโน่ฉันน่าจะมีโอกาสชนะไปเลยน้องๆเย้ เฮ้ยเย้ยเย้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ OHMAN คลิกแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันรุนแรงเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเป็นการแข่งที่ดูเดือดเลือดพล่านโอ้โหโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมันโยกโยกเอวเธอเด้งเด้งเด้ง โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเย้ชนะไลโน่แล้วนี่เย้ โห
โอแมนเก่งมาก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 
สุดยอดไปเลยเพื่อน OHMAN
โอ้ใช่แล้วเอ้ย
โอแมนปรักเฮ้ OHMAN
ฮะ
ปาราโกมินเนี่ยนจะแข่งกับตัวนี้
เอาเลยมินเนี่ยนเข้าไปเลย
มินเนี่ยนสู้แพ้มินเนี่ยนสู้แพ้
เฮ้ยเชียร์เพื่อนเยอะๆสิ
ไปกัน ชูชูชู no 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 ไม่เอาสู้แพ้
ไม่เอาสู้แพ้ดีกว่าชนะเลิศ
อะไร โอ้โหไปแล้วมินเนี่ยนเข้าไปแล้วน้องๆโอ้โหตอนนี้ภาพตัดไปที่มินเนี่ยนแล้ว
โอ้ชิตาโป
โอ้โห โอ้เป็นไงมั่งโอ้โห
ชนะแ
เย้ โอ้โหเป็นไงน้องๆโอ้โหมินเนี่ยนแบบว่าเป็นเพื่อนที่เก่งที่สุดแบบ very good ไปเลยในขณะที่เบคอนก็เก่งเหมือนกันนะน้องๆนี่แล้วพี่ OHMAN ก็ได้เปลี่ยนดัมเบลอีกครับเป็นดัมเบลหนามนี่โหนี่ทุบหัวเบคอนเลย
เปียเปียป๊อปโป้เดี๋ยวฉันจะเปียเปียแกเลยอ้อแมน
ไอ้ล้อเล่นนะโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวนะดูดัมเบลเบคอนที่เป็นรูปหัวใจเลยเห็นไหมน้องๆ
หัวใจสุดที่รักฉันมีความรักฉันเลยมีหัวใจ
อะไร
ไหนไม่เข้าใจหรอกใช่
เบคอนปุดมัวเบคอนปุดมัวเบคอนปุดมัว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 
เดี๋ยว
แกสิมั่วเฮ้ยนี่แน่เดี๋ยวฉันจะเปียเปียแกนี่แน่เปีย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 
เดี๋ยว เขาตีกันเลย โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้มินเนี่ยนไหนยกดัมเบลท่าแปลกๆฉันดูหน่อยได้ไหม
ไม่ทำมันทำไม่ได้หรอก
ไหน
ปาราโกมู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 
ว้า ท่านี้มันอ่อนเกินไปแกโชว์ทุกคลิปเลยอ่ะ
เดี๋ยว
โอแมน
ไหน
ปาราโกชิตาโป
โอ้ โหดู
ว้าวทางขาฉีกหมดเลยเย้อ่อนกัน
เดี๋ยว แล้วนายจะตื่นเต้นทำไมบอกว่าเขาอ่อน
อย่ามายุ่งกับฉันฉันเลือกดัมเบลอยู่
โอเค โอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN ต้องเข้าไปชนะให้ได้5ตามันเป็น challenge ของเขานะนี่ไปแม่งัวไปยึบนี่ไปเลย let's go ว้าวนี่ชนะแบบว่าทีเดียวจอดเลยเป็นไง แล้วก็เข้าไปอีกนี่ครั้งสุดท้ายพี่ OHMAN กำลังทำภารกิจอยู่นะเผื่อมันมีอะไรแถมมาโอ้โหแล้วก็ นี่ตอนนี้โชคดีมากๆเลยนี่โอ้โหเย้ชนะภารกิจแล้วเราก็ได้ถ้วยเพิ่มด้วยน้องๆถ้วย win 100,000 ถ้วยนะใน map ต่อไปน้องๆใครอยากเห็นก็คอมเมนต์มาเลยว่าอยากเห็นพี่ OHMAN กับเบคอนแล้วก็มินเนี่ยนมาเล่นอีกใช่ไหมทุกคน
ใช่แล้ว
ปะกู กลัวลงตัวสุดท้ายยากมาก
โอ้โห
คนบ้าอะไรขี่งัวและตดแตกด้วยอ้อแมน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันน่าเกลียดอย่างนี้อยู่แล้วเจ้าหรือเปล่ามินเนี่ยนอ่ะ
ฉันว่าน่าจะใช่
อุ้ยเอาล่ะน้องๆดูภาพเลยโอ้โหเป็นไงโอ้โหมินเนี่ยนกำลังสู้อย่างดุเดือด เป็นไงบ้าง
เลย
ปิวเหรอ
ชนะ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 
อ้าวแมนมั่วเพื่อนชนะนายบอกว่าเพื่อนหลุดได้ไง
โอ้โอเคไปเดี๋ยวพี่ OHMAN ดูดีว่าได้อะไรอ๋อพี่ OHMAN ได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่อีกหนึ่งตัวน้องๆแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยรางวัล season อ๋อมีเคมนี่ถ้าเกิดเลเวลเราขึ้นอุ้ย อุ้ย อุ้ยได้ epic Rebirth หนึ่งครั้งฟรี แล้วก็มีอะไรอีกนะ นี่พี่ OHMAN มีสัตว์เลี้ยง3ตัวแล้วเห็นไหม โธ่นี่พลังพี่ OHMAN ก็เพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆเลย
อ้อแมน very good
เบกูปารากุชีปาโป ปาราโก
โอ้โห และอันนี้มันคืออะไรอะเบฮีมอสเนี่ยฉันไม่เข้าใจถ้าเกิดซื้อ99 Robux เราจะเอามาขี่อย่างนั้นเหรอโอ้โห ไม่รู้แหละเพราะว่าฉันอะจะเอาเงินอะไปเปิดไข่นี่บอกเลยว่าได้ตัวดีแน่นอน 100% Common
ว้ายว้ายว้ายได้ common ตัวอ่อนที่สุด
ตัวอันตัวอันตัวอันฮ่าฮ่าโอแมนตัว
นี่พวกนายไม่ต้องมาซ้ำเติมฉันก็ได้นะว่าฉันได้ตัวอ่อนที่สุดโอ้เขินเลย
ไอ้นี่เห็นไหมฉันสุ่มอะแบบกดทีเดียวได้3ตัวคือ Legendary หมดเลย
ขี้โม <laughs> ฮะได้อะไร
ขี้เมน
อ๋อขี้เหม็น
ได้จิโจ
อุ้ยเดี๋ยว
ก็ขี้เมน
อุ้ยฉันได้หมู OP นี่โอ้โหไม่อยากจะคุยเป็นไงนี่ legendary ของฉันมาแล้วตัวแรกโอ้โหหมู OP เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนะเบคอนเมื่อกี้นายบอกว่านายกดได้ทีเดียวแล้วก็เจ้ามินเนี่ยนบอกว่าฉันขี้โม้เดี๋ยวสรุปพวกนายสองคนนี่ไม่ได้กดใช่ไหมเนี่ย
ความแตกแล้วเจ้าตาเดียวเรากดได้แบบว่าได้ของฟรีมาน่ะ
โอ้ย
ไม่ค่อยก็ดี อะไรก็
ใน ที่สุดพวกนายก็ได้ของฟรีเหมือนฉันน่ะสินะ
เอ๊
โอ้โหน้องๆเดี๋ยวสองคนเขาเอาของฟรีมาแล้วเขาเอามาอวดเราโธ่เอ้ยเราก็คิดว่าแบบว่ามีตังค์จริงๆแหม โอ้ตอนนี้พี่ OHMAN ยกได้7 ล้านแล้ว พี่ OHMAN น่าจะแข่งกับเจ้าตัวนี้แล้วนี่อ่ะไหนลองดูดิมา5 4 3 2 1 Let's go เฮ้ยอุ้ย อุ้ยเย้ฉันชนะโอ้โห
โอ้แม่เก่งมาก
ว้า วอ้อแม่สุดยอดไปเลยนายต้องไปสู้กับกวางตัวนั้นให้ได้เลยนะ
เฮ้ยได้เลยนี่กวางตัวนี้มันสู้ง่ายมากมานี่มาทุกคนมาเป็นสักขีพยานให้ฉันว่าฉันจะชนะ
กระชูกระชู
เอ้ยไหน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 ต้องชนะให้ได้นะอ้อแม่น
โอ้สักขีพยานอ่ะ โอ้แม่จับให้
ใช่แล้วใช่พวกนายสองคนยืนเชียร์ฉันให้ดี5 4 3 2น้องๆกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ OHMAN หน่อยพี่ OHMAN จะเข้าไปแข่งแล้วไป let's go มาเฮ้ย พร้อมแล้วลุยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยกวางโยกโอ้โหโอ้โหโยกนานมากโอ้โหสุดยอดโอ้โหอุ้ยอุ้ยคลิกแทบไม่ขึ้นเลยนะน้องดูดิฮึบพี่ OHMAN คลิกต้องหลายครั้งมันขึ้นแค่นั้นอ่ะฮึบฮึบโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยมึนหัวไปหมดแล้วมินเนี่ยนเบคอน
อ้อแม่สู้สู้
ได้เอ้ยเย้ฉันชนะกวางแล้วเย้
เย้ แม่ชนะแล้วในที่สุดไหนก็เป็นการ
โอ้โหถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา3คนด้วยนะแล้วเจอกันในคลิปต่อไป
bye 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 bye
วอยรำคาญ